การตั้งสโลแกนของแบรนด์จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของแบรนด์ ซึ่งมันจะเกิดจากผู้ก่อตั้งหรือเจ้าของบริษัท ว่าตั้งสิ่งนี้มาเพื่อใคร มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร แต่ยังมีน้อยแบรนด์นะคะที่จะคำนึงถึงเรื่องนี้ เมื่อเราตั้งสโลแกนแบรนด์ มันจะทำให้แบรนด์ของเราอะค่ะชัดเจน องค์กรของเราหรือแม้กระทั่งการทำงานของตัวเราเอง จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้เราอะทำงานง่ายมากขึ้นค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความศรัทธาในตัวเอง หรือว่า self-esteem ด้วยนะคะ เมื่อเราทำธุรกิจแบบจริงใจ สิ่งนี้เขาจะมีมูลค่าเหนือกว่าเงิน ความภาคภูมิใจที่มีมูลค่าเหนือกว่าเงินมันคืออะไร เมื่อเรารู้ว่าเราได้ทำธุรกิจนี้ เรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้กับผู้คน ให้กับโลกใบนี้ มันอาจจะดูยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้คนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เพราะเขาเกิดความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจนี้เองจะดึงเงินมาหาเราได้แบบง่ายๆ เราจะกล้ามองหน้าลูกค้าอย่างเต็มภาคภูมิ กล้าพูดถึงสินค้าเราอย่างมั่นใจ เพราะเรารู้เสมอว่าสินค้าของเรามันดีจริงๆ ใครได้ใช้โชคดีมากๆ คุณภาพเกินราคาอย่างแน่นอน ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้เขาก็แค่พลาดโอกาสนี้ หรือแม้มีคนปฏิเสธสินค้าเรา เราก็จะไม่ได้สั่นคลอนใดๆ เราจะกล้าเผชิญหน้าค่ะ เพราะเรารู้ว่ามีคนที่เขาต้องการสินค้าเราอย่างแน่นอน และเมื่อเราทำเต็มที่แล้ว เราจะไม่กลัวการปฏิเสธเลยค่ะ พลังงานแบบนี้จะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนที่สูงมาก เมื่อเราจริงใจมั่นใจกับสินค้าของเรา ลูกค้ารับรู้ได้อย่างแน่นอน จริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำธุรกิจไปแบบนั้น ทำส่งๆ ทำเพื่อให้ได้เงินมา ไม่ได้มีความจริงใจ คนที่ติดกับดักมากที่สุดไม่ใช่ลูกค้านะคะ มันคือตัวเรา เราจะไม่สามารถมองหน้าตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราโกหกคนอื่นได้ แต่เราโกหกตัวเองไม่ได้ค่ะ